วันศุกร์ที่ 3 มีนาคม 2566 เวลา 19:30 น.ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอสระใคร ศปปส.อำเภอสระใครนำโดยว่าที่ร้อยตรีสุขุม ดลโสภณ นายอำเภออำเภอสระใครพร้อมด้วยนายประเสริฐ พรมศรี ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงและสมาชิกอส.กองร้อยที่ 7 อำเภอสระใครออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจจุดตรวจจุดสกัดชุดลาดตระเวนหมู่บ้านชรบในการป้องกันอาชญากรรมการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่อำเภอสระใครพร้อมกำหนดมาตรการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยและการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหายาเสพติดการขับเคลื่อนนโยบาย 10 flagship all DOPA 2023 อำเภอมั่นคงปลอดภัยตามนโยบายของนายราชัน ซุ้นหัวผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายหนองคาย 5 สสดใสดีสงบเรียบร้อยดี Smart Safety Zone 4.0 ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดโดยจุดแรกนั้นว่าที่ร้อยตรีสุขุม ดลโสภณ นายอำเภออำเภอสระใครพร้อมด้วยนายประเสริฐ พรมศรีปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงและสมาชิกอส.กองร้อยที่ 7 อำเภอสระใครออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจจุดตรวจจุดสกัดชุดลาดตระเวนหมู่บ้านชรบในการป้องกันอาชญากรรมที่บ้านโนนสง่าหมู่ที่ 6 ตำบลสระใครนำโดยนายติเร็กบุญชีผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสง่าหมู่ที่ 6 ตำบลสระใครนำกำลังชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบเข้าประจำจุดตรวจจุดสกัดจำนวน 10 นายผลการดำเนินงานเป็นไปอย่างเรียบร้อย
โซ่ไม่โซ่ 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 โซ่ไม่โซ่
และในเวลา 20:30 น.ว่าที่ร้อยตรีสุขุม ดลโสภณ นายอำเภออำเภอสระใครพร้อมด้วยนายประเสริฐ พรมศรีปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงและสมาชิกอส.กองร้อยที่ 7 อำเภอสระใครออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจจุดตรวจจุดสกัดชุดลาดตระเวนหมู่บ้านชรบในการป้องกันอาชญากรรมที่บ้านพลายงามหมู่ที่ 11 ตำบลคอกช้างนำโดยนายสมศักดิ์แสงใสผู้ใหญ่บ้านบ้านพายงามหมู่ที่ 11 ตำบลคอกช้างนำกำลังชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านชรบเข้าประจำจุดตรวจจุดสกัดจำนวน 12 นายผลการดำเนินงานตรวจค้นนายสุรพงษ์ถินแดงราษฎรหมู่ 10 ตำบลบ้านฝางมีท่าทางพิรุธจึงได้ทำการตรวจค้นพบยาบ้าสีเขียวและสีแดงอย่างละ 1 เม็ดพร้อมอุปกรณ์การเสพมีดพกพาขนาดยาวไฟแช็กกล่องดัดแปลงเพื่อเก็บซ่อนยาเสพติดจึงได้แจ้งสถานีตำรวจภูธรสระใครโดยพันตำรวจเอกประสงค์กองปัญญาผู้กำกับการสภ.สระใครประสานพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และในเวลา 21:30 น.ถึง 23 น.ว่าที่ร้อยตรีสุขุม ดลโสภณ นายอำเภอ อำเภอสระใคร พร้อมด้วยนายประเสริฐ พรมศรี ปลัดอำเภอ หัวหน้าฝ่ายความมั่นคง และสมาชิกอส.กองร้อยที่ 7 อำเภอสระใคร ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ จุดตรวจ จุดสกัด ชุดลาดตระเวนหมู่บ้าน ชรบ ในการป้องกันอาชญากรรม ที่บ้านหมากหุ่ง หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านฝาง นำโดยนายวิเชียร หารินโสน ผู้ใหญ่บ้านบ้านหมากหุ่ง หมู่ที่ 9 ตำบลบ้านฝาง นำกำลังชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ เข้าประจำจุดตรวจ จุดสกัดจำนวน 15 นาย ผลการดำเนินงานเป็นไปอย่างเรียบร้อย ทั้งนี้การตั้งจุดตรวจ จุดสกัดทุกหมู่บ้านจะจัดแผนดำเนินการสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ภารกิจหาข่าว recheck re-เอ็กซเรย์การจัดชุดลาดตระเวนหมู่บ้าน การจัดประชุมประชาคม เพื่อกำหนดกฎเหล็กข้อบังคับของหมู่บ้าน การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ สระใครเมืองน่าอยู่ประตูสู่หนองคาย นบไหว้พระศรีอาน ข้าวสารหอมมะลิชั้นดี มีหลวงพ่อใหญ่คู่เมือง ลื่อเลืองคุณธรรม สระใคร .com รายงาน